บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือ EA บันทึกลงนาม MOU กับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต ร่วมสนับสนุนสร้างเมืองสีเขียวคาร์บอนต่ำ นายสมโภชน์ อาหุไนย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ประกาศเดินหน้าร่วมมือทุกภาคส่วน ผลักดันภูเก็ตเป็นต้นแบบเมืองท่องเที่ยวรักโลกระดับ World Class พร้อมด้วย Green Business Platform ที่ใช้ไปประยุกต์ในจังหวัดอื่น หวังดันไทยเป็นประเทศอันดับต้นๆของโลกที่เข้าสู่คาร์บอนนิวทรัลเร็วกว่ากำหนด เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ บริษัทภูเก็ตพัฒนาเมืองจำกัด โดยได้รับเกียรติจากนายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานและร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีบันทึกลงนามความร่วมมือสนับสนุนเมือง Phuket Green Island Low Carbon City เพื่อส่งเสริมการเติบโตเพิ่มขึ้นของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและธุรกิจในภูเก็ต ระหว่างสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต และกลุ่มบมจ.พลังงานบริสุทธิ์ โดยมีนายมนทวี หงษ์หยก ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายสมโภชน์ อาหุไนย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ร่วมบันทึกลงนามความร่วมมือในครั้งนี้
ก็จริงๆแล้วเรื่องของการทำภูเก็ตให้เป็น Green Island เนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆเป็นเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนคิดอย่างวันนี้ท่านผู้ว่าเองท่านก็พูดนะครับว่าท่านตื่นขนลุกเลยที่งานวันนี้มันเกิดขึ้นมาได้ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนก็อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับก็ในงานนี้เป็นงานที่ทางของ สภาอุตสาหกรรมนะครับได้มีการเซ็น MOU ร่วมกันนะครับกับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์มหาชนจำกัดนะครับก็คือ EA ที่เรารู้จักกันดีนะครับ EA เป็นบริษัทที่เรียกว่าเป็นผู้ริเริ่มนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีพลังงานสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานลมเรื่องของที่ชาร์จไฟฟ้าเรื่องรถยนต์เรื่องของขยะด้วยต่างๆนะครับเรื่องของเทคโนโลยีของการประหยัดพลังงานนะครับโซลาร์เซลล์ซึ่งอันนี้เนี่ยมองว่ามันจะมีส่วนช่วยเหลือภูเก็ตได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าทางของสภาอุตสาหกรรมเองนะฮะเราก็มีความที่จะช่วยในเรื่องของผลักดันให้ภูเก็ตนะฮะในเรื่องของส่งเสริมในด้านการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมมูลค่าสูงอุตสาหกรรมดิจิทัลแล้วก็ที่สำคัญอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นดำริของท่านประธานคนก่อนๆอยู่แล้วนะครับวันนี้เองก็เป็นวันที่ดีที่มีที่ดีนะครับที่ทาง EA เนี่ยครับลงมาเซ็น MOU ลงนามกับเรานะครับแล้วก็มีพันธมิตรนะครับเป็นสักขีพยานที่มาร่วมกันในวันนี้อย่างคับคั่งนะครับก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าการเซ็น MOU ในวันนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเริ่มพูดคุยกันในการเริ่มที่จะกลับเข้ามาทำการศึกษาแล้วก็มีโครงการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะระหว่างบริษัท EA และอาจจะมีบริษัทอื่นๆอีกในอนาคตเพื่อส่งเสริมให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะครับเป็นเมือง ท่องเที่ยว World Class Destination แล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับคนภูเก็ตรุ่นต่อๆไปในอนาคตครับ ครับก็จริงๆ EA เนี่ยไม่ได้เพิ่งเข้ามาในภูเก็ตนะครับก็รู้สึกว่าเขาจะเข้ามาเรื่องเตาเผาขยะด้วยที่สะพานหินเนี่ยครับแล้วก็ตัวของ EA เองเนี่ยก็มีรถของภูเก็ตพัฒนาเมืองที่วิ่งอยู่แล้วปัจจุบันนี้มี 4 คันก็เป็นรถไฟฟ้าเป็นรถบัสไฟฟ้าที่วิ่งอยู่นะครับแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเอง Green Transport เองก็เป็นอันหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยน่าจะต้องส่งเสริมกันทั้งในภาครัฐและภาคเอกชน วันนี้ EA ก็ตั้งใจที่จะมาทำเรื่องของการศึกษาและก็ติดตั้งที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าทั่วเกาะภูเก็ตเลยนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าเราจะใช้ยังไงรถไฟฟ้าถ้ามันไม่มีที่ชาร์จอันนี้เองเนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องนี้เพราะนั้นน่ะเขาก็เลยลงมาวันนี้เพื่อมาศึกษาแล้วก็ทำอย่างจริงจังแล้วก็เรื่องของท่าเรือการเปลี่ยนสมมติว่าเรือที่ต้องวิ่งไประหว่างเกาะหรือว่าการที่ต้องเชื่อมโยงทุกโหมดของการเดินทางจริงๆเขามีเรื่องของโดรนขนส่งด้วยนะครับเขามีหลายๆด้านที่อยากจะมานำเสนอ solution ให้กับคนภูเก็ตนะครับผมจริงๆก็จะเป็นจุดหลักๆเพราะว่า EA เองต้องบอกว่ามันนอกจาก EA ก็มีอีกหลายเจ้านะครับที่เขากำลังเข้ามาติดตั้งในจังหวัดภูเก็ตมีความสนใจกันอยู่ทาง PEA ทาง EGAT นะครับหรือว่าทางของเอกชนหลายๆส่วนก็ผมเชื่อว่ายิ่งดีมากๆทุกๆคนทำยิ่งดีเพราะว่าที่ชาร์จมันจะมีหลายขนาดครับขนาดเล็กที่ชาร์จในบ้านขนาด40กิโลวัตต์120กิโลวัตต์ไปกันถึง250แล้วก็350คือ EA เนี่ยก็มีหลายสเกลมาก ล่าสุดเขาเพิ่งติดตั้งไปที่ท่าอากาศยานนะครับที่สนามบิน40กิโลวัตต์ร่วมกับทางของ TOA AOT นะครับเรื่องของ AOT ในการติดตั้งดังนั้น ตรงนั้นเองก็จะเป็นจุดหลักที่จะมีการชาร์จแล้วก็ถ้าเกิดเป็นในสถานีขนส่งเขาสนใจสถานีขนส่งด้วยเพราะว่าภูเก็ตเองก็มีบขส.1 บขส.2 ตรงนี้เองก็จะไปทำ survey กันว่ามีจุดไหนสามารถติดตั้งได้เพื่อจะบริการเรื่องของรถยนต์สาธารณะเพราะเรามองว่าภูเก็ตเองครับ ถ้าเป็นไปได้ต่อไปไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับก็ถ้าเป็นไฟฟ้าได้จะดีมากคือส่วนตัวเองเห็นขับอยู่ตรงสามแยกแล้วก็เห็นควันดำอย่างเงี้ยมันแก้ยากมากถ้าจะแก้มีวิธีเดียวที่คิดว่าเปลี่ยนได้ง่ายสุดก็คือเปลี่ยนมันซะเลยเปลี่ยนรถทยอยเปลี่ยนอันเนี้ยไม่ต้องพูดถึงละเรื่องควันดำอันนี้ภูเก็ตก็จะต้อง อาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับเพราะว่านอกจากว่าจะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่าย สบายกระเป๋าแล้วเพราะว่าไฟฟ้ามันก็ทำให้ประหยัดกว่าน้ำมันนะครับก็ยังช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยครับผม
สำหรับแนวทางสนับสนุนเมืองภูเก็ตเป็น Green Island Low Carbon City นั้น กลุ่ม EA พร้อมร่วมมือภาครัฐ ภาคเอกชน และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต สนับสนุนและลงทุน Green Logistics และ Green Electricity ในเกาะภูเก็ตอีกด้วย
ทีมงาน ภูเก็ตพัฒนาเมือง แล้วก็สภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ตนะครับ ที่ร่วมกันที่จะพัฒนาจังหวัดภูเก็ตให้เป็น Green City นะครับ แล้วก็เพื่อส่งเสริม การท่องเที่ยวในเชิงสีเขียวนะครับ ให้เกิดขึ้นที่ภูเก็ต ทางบริษัทเองเนี่ยก็มีเทคโนโลยีหลาย ๆ ตัว แล้วก็มีการมาทำ พัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็นำเทคโนโลยีต่าง ๆ มาใช้ที่จังหวัดภูเก็ตหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น ร่วมกับทางสนามบินภูเก็ตนะครับ ในการติดตั้งสถานีประจุไฟฟ้า เอานำรถไฟฟ้ามาใช้ในบริการในสนามบินนะครับ แล้วก็กำลังจะมีการนำเรื่อง เขาเรียกอะไรฮะเขาเรียกว่าน้ำมันนะครับ น้ำมันสีเขียวในการใช้กับเครื่องบินนะครับ มาใช้ เราเองก็มีเทคโนโลยีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรือไฟฟ้าที่ใช้อยู่ที่กรุงเทพ มีเรื่องทำเรื่องรถเมล์ไฟฟ้าอยู่ที่กรุงเทพ ก็หวังว่าจะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ มาใช้ที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อพัฒนาให้ภูเก็ตเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดเป็น Green Island แล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเข้ามาที่ภูเก็ตมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะทำให้เกิดการส่งเสริมรายได้ให้กับคนในจังหวัดภูเก็ตต่อไปครับ